มีพระใหญ่ด้วย
ฝั่งนี้เหรอ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็เคยลง
อยากไปนั่งมุมสุด
ตรงนี้ก็เคยลง
ไปฝั่งนี้ปะ
ธงฟ้าไปดิ
ถ่ายแม่มึงดูเหรอ
เออ
ฝั่งนี้มา
ฮะไปฝั่งไหน
อยากไปนู่นเลยอะ
ไปไหนอะ
ยาวๆนู่นเลย
ยาวๆเหรอ
สุดมากค่ะ
ข้างในสุดว่าง ตตรงนี้มันตรงไหนทางไหนบ้างอะมีแค่ลายยาวแบบนี้เหรอ
เออ
เอายังไง อยากไปฝั่งไหน
ขวาซ้ายซ้ายดีปะ
ขวาร้ายซ้ายดีซ้ายซ้ายไหน
ขวาร้ายซ้ายอัปปี
ซ้าย ซ้ายฝั่งนี้
เออไปทางอัปปี